ช่อง leeming Show นะครับวันนี้ แหมไม่พูดไม่ได้ครับศึกแดงเดือดนะฮะค่ำคืนนี้นะฮะ ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะแยะเลยครับโดยเฉพาะ วันนี้เนี่ยถือว่าโอ้โห ลิเวอร์พูลมาเจอแมนยูเนี่ยทำท่าจะเดือดอยู่ข้างเดียวนะฮะ เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหชนะมาในลีกเนี่ยยิงประตูแหลกแล้วแหกค่ายแค่สามนัดหลังเนี่ยครับ ยิงมาสิบสี่ประตูครับยิงคู่แข่งนัดหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามลูกทุกเกมนะครับ ขณะที่นะฮะ แมนยูชไดเตรดเนี่ยโอ้โห ก็แพ้กาวรูดมาถึงหกนัดนะครับ ก็เรียกได้ว่าในข่าวร้ายของแฟนแมนยูยังมีข่าวดีนะครับเพราะว่า วันนี้เนี่ยก็จะมีผู้เล่นที่ได้กลับมานะครับก็ไม่ว่าจะเป็นนะฮะ บรูโน่เฟอร์นันด์นะครับ รวมถึงนะครับก็มี มานูเอลอูกาเต้นะครับกลางรับอีกคนหนึ่งนะฮะ ส่วนแผงหลังเนี่ยแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้ต่อสัญญาฟอร์มดีขึ้นนะครับเดี๋ยวจะยืนสามนะฮะคงไม่ยืนหกยืนแปดเหมือนที่ แม่ลีบิงอำไว้นะครับวันนี้เนี่ยถ้าใจ สู้นะครับเกจิอาจารย์ทุกสำนักบอกแพ้แน่นอนเนี่ย แค่มีหนึ่งแต้มที่แอนฟิลด์ก็ถือว่าประสบความสำเร็จละนะครับเรามาดูว่าแมนยูจะต้านลิเวอร์พูลได้ขนาดไหนนะจะรั่วจะพังจะ โดนเยอะหรือเปล่านะครับเกมนี้แต่ที่ เเปิดเรื่องของผู้ตัดสินนะฮะผู้ตัดสินนี่ก็มีส่วนคุณไมเคิลโอลิเวอร์นะครับ ก็เขาว่ากันว่านะครับคุณไมเคิลเนี่ยนะฮะเป็นจอมโหดอีกคนหนึ่งนะครับใบเหลืองใบแดงคุมเกมอยู่แต่ว่าลิเวอร์พูลมีสถิติไม่ค่อยดีเมื่อโอลิเวอร์โอลิเวอร์ทำเกมศึกแดงเดือดเนื่องจากไม่เคยชนะเลยที่เป่ารายนี้มาตัดสินนะครับคือเสมอสามแพ้สองนะฮะอาจจะเป็นข่าวดีเล็กๆให้กับแฟนผีแดงนะครับแต่ข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งครับ สำหรับ การที่จะมีส่วนทำให้เกมนัดนี้อาจจะกร่อยนะครับเพราะว่ามีกรมอุตุ สำนักงานของอังกฤษนะครับนะซึ่งว่ากันว่าตอนนี้เนี่ยประกาศเตือนภัยสีเหลืองนะครับในถิ่น เมอร์ซี่ไซด์นะครับเขาบอกว่าจะมีหิมะและเกล็ดฝนเยือกแข็งนะครับ ซึ่งสร้างความอันตรายนะฮะในการเผชิญหิมะที่ว่าจะสะสมถึง สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับเขาบอกว่าแม้อุณหภูมินะฮะจะแค่ สาม องศาไม่ติดลบนะครับ แต่จะมีความรู้สึกเหมือนต่ำกว่าจุดเยือกแข็งนะฮะ ตอนนี้เขามีการ เตือนให้แนะนำครับว่า ให้มีเสื้อกันหนาวให้พร้อมนะครับ ครบสูตรเลยครับ ถุงมือหมวกกันน็อกฮูดนะฮะแม่กางเกงในสามตัว <laughs> ก็พูดกันไป แต่เขาบอกว่าอาจจะมีเรื่องการปิดระบบขนส่งสาธารณะบางจุดแล้วก็เปลี่ยนเส้นทาง ตอนนี้ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าถ้าจะจำกันได้ใน เมอร์ซี่ไซด์ ดาร์บี้แมตช์นะครับ ที่เร็วๆนี้นะฮะศึก คู่นี้เอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลแฟนเนี่ยเกอร์ครับที่กูดิสันพาร์คถูกเลื่อนออกไปเพียง สาม ชั่วโมงก่อนเตะนะครับนะฮะตอนนั้นก็มีคำเตือนระดับสีเหลืองด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้ยังไงภายใน สองสาม ชั่วโมงก่อนแข่งขันเราน่าจะทราบนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับเชียร์บอลไทยด้วยนะครับสองทุ่มนะฮะวันนี้บอลไทยสนุกแน่ รายงานข่าวบอกว่า แม่ท่านนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งที่ว่ากันว่ารวยที่สุดในประวัติศาสตร์เนี่ย ท่าน สนใจที่จะเดินทางไปแต่ยังไม่มีการ confirm นะฮะนายกรัฐมนตรีไม่ไปแต่นายกแป้ง คุณมาดามล่ำซำนะฮะ เอ่อมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเนี่ยขออภัยพูดผิดท่านไปแน่นอนนะครับอันนี้ดูเหมือนท่านจะ low profile นิดนึงหลังจากมีประเด็นนะฮะที่เอานักเตะ ไปขอบคุณแฟนบอลแล้วก็มีข้อพิพาทกับอิชิอิเนี่ย เดี๋ยวจะระดม ไม่เพียงแต่ไปชมไปเชียร์ วี ไอ พี ต่างๆแล้วนะครับมีเงินอัดฉีดตามหลังมาแต่ยังไม่ประกาศแต่มีการ รวบรวมสปอนเซอร์ตอนนี้มีพวก ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่อะไรนะนะฮะแล้วก็ บริษัทห้างร้านดีมิงว่าได้แชมป์เนี่ยน่าจะมีสิบล้านขึ้นแน่นอนนักเตะไทยวันนี้ทำให้ได้นะครับต้องยิงประตูให้ได้แล้วก็จะถึงดีกายิงจุดโทษหรือเปล่าเดี๋ยวติดตามจะเป็นแชมป์ได้แค่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวรอดูคืนนี้ครับตื่นเต้นเหลือเกินนะฮะเป็น ค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ห้าแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณช่อง leeming Show นะครับ บายบายปูนปูนชักจึกมีความสุขกันมากๆครับ เดิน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 มาเดินหาป๋าแล้วเดิน เดินเร็วเร็วเดินเร็วเร็วเดินเร็วเดินเร็วเร็ว เออเก่งไหน Happy birthday to you โอ้ Happy birthday to you เก่งบ๊ายบายป๋ากันแล้วบ๊ายบายป๋า เร็ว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  เออ อืมอืมใช่ไม่มี ก็ให้เขาเดินเก่งแข็งก่อน ก็เดินได้คล่องแล้วด้วย ลองลองแล้ว